ฮัลโหล Good morning ตอนเช้านะคะ มีอะไรให้ดูอีกแล้ว เมื่อวาน คุณชายเขาปีนมอเตอร์ไซค์นะคะ ดูวันนี้เป็นอะไรมากปะเนี่ย ปีนขึ้นไปได้ไงก็ไม่รู้ โอ๊ยฉันจะบ้าตาย แล้วเธอจะลงยังไงคะ เป็นอะไรมากปะเนี่ยโคล่า ทุกวันน่ะว้าย น้ำหวานทำแม่แรงทำไมล่ะโอ๊ย ชุดนอนแม่แล้ว นี่ ก็ตอนนี้6 โมงกว่า เกือบ7 โมงแล้วนะคะ โอ๊ยเจ็บ ดูไอ้คนบ้านี่ อะไรอ่ะ โอ๊ยคุณแม่ใส่ชุดนอนเลย น้ำหวานเนี่ยก็ผีบ้า นี่ค่ะ คุณชายโคล่าเป็นไรเปล่าไม่รู้สูงนะ ใครว่าไม่สูงนี่ สูงนะ ปีนขึ้นไปได้ไง แค่ไม่เข้าใจ แค่ไม่เข้าใจว่าปีนขึ้นไปได้ยังไง โอ๊ยเธอ โอ๊ย ดูดิ โคล่า เป็นไรทำไมไม่ลงมา เหมือนประมาณว่าประกาศว่าข้าคือผู้ยิ่งใหญ่อะไรประมาณนั้นนะคะ ดูไอ้ผีบ้าดู อะไร เนี่ยค่ะ โคล่าลงมา ลงยังไงลงเป็นไหมเนี่ย กระดิกหางล้อเลียนอีก เนี่ยสูงนะ จริงๆ ตื่นมาก็เจอคุณชาย ขึ้นปีนขึ้นไปได้ยังไง เดี๋ยวนี้เป็นไรเหมือนโคล่าเพี้ยนๆ เหมือนประกาศว่าข้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่อะไรประมาณนั้น ไม่ลงด้วยนะ โอ๊ยเจ็บ แปลกดีเหมือนกันนะอะเป็นไรเนี่ยฮะ เป็นไรมากปะเนี่ย เฮ้ย ลงมา เฮ้ย ลูกชาย อ่ะ จะตกต้องอุ้มลงไหมเนี่ย เนอะ ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆ แวะเอาภาพตลกๆมาฝาก แบบว่าเธอเป็นอะไรมากปะเนี่ย2 วันแล้วเมื่อวานปีนมอไซค์วันนี้ปีนเนี่ยดูดิ อย่างที่เห็นกันอยู่ งงอ่ะ อยากจะประกาศว่าข้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ว่างั้น ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ๊ยหล่น <laughs> ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ